โยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดี เดี๋ยววันนี้เราเปิดกาชาเกียร์กันต่อครับ หลังจากที่ว่าเกมนะครับแจก ruby มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง100 ruby แล้วก็แจกในตัวฟรีมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นตัวแจกฟรีเนาะเอาไว้ทำ P100กันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไล่เปิดเกียร์นะครับทั้ง 3 ID เลยนะครับก็คือจะเป็น2 3 4นะครับส่วน ID หลักเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปนะอ่ะ ID ที่2นะครับที่ทุกเห็นตอนนี้นั่นเองนะครับก็จะเริ่มเปิดกันก่อนเป็น ID แรกนะครับ ID 2 ผมเนี่ยมีสายพลังเนี่ยที่แบบเด่นๆเลยก็คือมีอดูบิท1ตัวนะครับแล้วก็จะมีนาฬิกาปู่นะครับที่รอการปั้นอยู่นี่แต่ถ้าได้อันอื่นมาก็ยังดีครับเกียร์คริสต์มาสเนี่ยใส่ให้กับตัวอื่นได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นสายพลังเท่านั้นเนาะมาเปิดกาชากันเลยนะครับมีทั้งหมดนะครับ200 ruby นะครับ ID ต่างๆอื่นๆของผมเนี่ยก็200 ruby เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเปิดนะครับเป็นตู้เพิ่มโอกาสแล้วกันนะครับเราจะมาลองดู rate ซิว่าเปิด 3 ID ตู้เพิ่มโอกาสทั้ง 3 ID เนี่ยมันจะพอใช้ได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว ตู้เพิ่มโอกาสหมดแล้วเหรอ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันเพิ่มโอกาสแค่วันเดียวเหรอ 24 <laughs> ชั่วโมงเองเหรอ เพราะว่ามันเพิ่มโอกาสของเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมคืนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์วันหนึ่งแล้วก็วันนี้วันจันทร์คือเพิ่มโอกาสแค่วัน2วันแค่นั้นนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าแบบ น้อยมากนะครับคือเพิ่มโอกาสแบบน้อยมากผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอีกครั้งไหมแต่ผมคิดว่านะกว่ามันจะจบอีเวนต์มันก็อีกหลายวันอยู่นะครับวันนี้ผมอัดคลิปวันที่25นะครับวันคริสต์มาสพอดีเลยนะครับอ๋ออวยพรก่อนแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็แวะมาแล้วนะครับวันนี้วันคริสต์มาสนะครับก็ Merry Christmas กับเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็ขอให้มีเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะครับขอให้เลิกเกลือกันได้แล้วเนาะนั่นเองปล่อยให้ผมเกลือคนเดียวนะครับแล้วให้คนดูเนี่ยโชคดีนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปก็คือเป็นวันที่25นะครับก็ยังเหลืออีกประมาณ 5 6 7 วันแหละนะครับเกือบ1อาทิตย์ผมก็คาดว่ามันอาจจะมาอีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับอาจจะนะแต่ว่าเหมือนปีที่แล้วเนี่ยธนูเหมือนมันจะมาแค่2รอบมั้งหรือรอบเดียวอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอติดตามเนาะเผื่อใครพลาดไปแล้วนั่นเองนะครับต้องรีบเปิดแล้วเดี๋ยว4 ทุ่ม <laughs> มาเลย200 ruby นะครับไม่มีทรงไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวผมเปิดทีเดียวให้มันจบๆไปเลยนะครับมาดูซิว่า8ดาวคริสต์มาสชิ้นใหม่จะออกมาไหมนะครับ ID 2 ผม ID นี้ยังไม่มีโดนแน่นอนสักชิ้นเลยนะครับก็มาลุ้นกันว่าปืนหรือว่าธนูจะออกไหมนะครับคือวันนั้นทุกคนหลังจากที่ผมไลฟ์วันเสาร์เสร็จใช่ไหมปิดไลฟ์ปั๊บแล้วผมก็ไปแวะ stream ของคุณเว็บมานะครับไปแวะ stream ของคุณเว็บแล้วก็ตอนแรกก็จะนอนแหละนะครับแต่พอดีว่า PVP เนี่ยมัน relic พอดีประมาณเที่ยงคืน50นิดๆนะครับนั่นแหละมัน relic พอดีผมก็เลยกดรับ ruby และด้วยความมือซนของผมครับเฮ้ยมันครบ200 ruby พอดีผมก็เลย กดกาชาเลยตู้ไม่เพิ่มโอกาสกดไปเลยแล้วธนูออกอันแรกเลยธนูคริสต์มาสคือแบบ คือลั่นเลยก็แบบโอ้โหคิดว่าเราจะไม่ได้ซะแล้วนะครับในอีเวนต์นี้โดนแน่นอนเพิ่มอีก1ชิ้นนะครับป้าก็ ID หลักผมปัจจุบันก็โดนแน่นอนทั้งหมด4ชิ้นแล้วนั่นเองนะครับแต่ก็เป็นธนู2เนาะเป็น ขวาน1แล้วก็เป็นตัวอะไรนะค้อนกระต่ายปีใหม่อีก1อันนะครับ อ่ะอันต่อไป ก็ยังเป็นกระเป๋าอยู่ ก็ยังเป็นกระเป๋าอยู่นะครับขอ8ดาว อย่าบอกนะออกชิ้นเดียวชิ้นเมื่อกี้นี่คืองงนะจริง จริงเหรอเอาจริงดิ โอ้ยโหเกือบตกใจเกือบตกใจปืนครับปืนจริงๆแต่คนละปืนกันนี่มันปืน5ดาว เฮ้ยออกชิ้นเดียวเหรอ เฮ้ย โอเคอ่ะออก2ชิ้นแล้วมันก็จะออกแค่นี้แหละนะครับกระดิ่ง1อันกับกางเกง1อัน เอาเข้าไปโอ้โห เดี๋ยวมาเอาอุปกรณ์กันนะครับ ID นี้เปิดได้ล่าสุดนะครับเป็นเกียร์ ช่องท้ายปะ ID นี้ใช่ไหม ไม่มีด้วย ID นี้ไม่มีเกียร์แบบดีๆเลยนะครับก็ต่อไปทนต่อไป ID 2ถึงเนี่ยถึงจะเล่นมา 2-3 ปีแล้วแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะครับค่อยเป็นค่อยไปเนาะ มันอาจจะไม่ได้เก่งแบบ รวดเร็วเหมือน ID 3 ID 4นะครับมันอาจจะไม่ได้แบบเก่งรวดเร็วแต่ว่าเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนึงมันจะเกิดเนี่ยเดี๋ยวจังหวะมันก็แบบมันก็ได้เองนั่นเองนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดแบบ พอแบบจะเกิดปั๊บก็ไม่มีอะไรหยุดอยู่หรอกจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นแบบปีใหม่ไหมอีเวนต์ปีใหม่อะไรเงี้ยเกิดเฉยเลยนะครับแบบโคตรแสงโคตรมืดมาอะไรอย่างงี้ก็จะเกิดก็ได้ นี่เผื่อใครแบบ เล่นแล้วแบบพี่โอ้โหผมเล่นมาตลอดแล้วพี่ผมไม่เห็นจะไปถึงไหนเลยเนี่ย ID 2ผมก็เหมือนกันครับเล่นมาตั้งแต่โอ้โหกี่ปีแล้ว 2-3 ปีหรือ4 ปีแล้วแต่ก็ยังอยู่แบบนี้นะครับยังอยู่ไปเรื่อยๆเนาะโอ้โหรถแรกคือแบบ รถแรกต่ำเตี้ยเลียดินมากครับ รถแรกต่ำเตี้ยเลียดินมากว้า คือไม่คิดจะให้อ่ะแบบดีๆบ้างเหรอลดแร่สัก 4% ก็ได้อ่ะ 4% ไม่น่าเกลียดลดแร่20ใช่ไหมถ้า 4% ถ้าคูณไป ถ้าใครคูณไม่เป็นนะครับในเกียร์6ดาวเนี่ยเราเอาไปคูณ6ครับอย่างเช่นในค่าแรกเนี่ยนะครับไอตัวกระดิ่งเนี่ยลดแร่มันอยู่ที่ 3% ใช่ไหมแล้วเอาไปคูณ6ครับก็คือ63ก็คือเป็น18นั่นเองนะครับพอเราอัพเต็มแล้วเนี่ยค่าลดแรกก็จะอยู่ที่ 18% ตามที่เราคำนวณไว้นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเกียร์6ดาวเนาะส่วนเกียร์7ดาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคำนวณเหมือนกันไหมเพราะว่าก็ไม่ได้คำนวณนานละนะครับ ปกติก็คือเกียร์7ดาวเนี่ยค่ามันเท่าไหร่มันก็จะเท่านั้นนะครับมันจะไม่ได้มีการแบบเปลี่ยนค่ามันเราได้แบบเท่าไหร่มามันก็จะสุดตลอดผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนค่าเห็นไหมนี่ลดแรกครับคูณ6ไปก็เป็น18พอดีนั่นเองนะครับอ่ะ ID ที่2เราก็เกลือ <laughs> ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันใน ID ที่3แล้วกันนะครับเดี๋ยววาร์ปเลย โอเคมาอยู่ใน ID ที่3ต่อนะครับหลังจากเมื่อกี้เปิด ID 2ไปแล้วก็ยับเยินไปแล้วนะ ID ที่3ครับก็ยังมีอยู่200 Ruby นะครับกับกาบหน้าทีมที่โคตรจะโหดเลย ID 3เนี่ยเล่นมาประมาณปีครึ่งนะครับก็คือแบบได้ขนาดนี้นี่ก็คือแบบดวงดีสุดๆไปเลยแล้วยิ่งเป็นสายฟรีด้วยเนี่ยโอ้โหบาวร็อก2ตัว9ดาวแม็กมีเลมมีอดัมมีไอบาวใหม่ มีอะไรนะไอ้บายูมาทูตนะครับนี่ไอตัวบินมีม็อบนะครับแล้วก็มีเกียร์โจมตี skill โดยแน่นอนแล้วก็เกียร์8ดาวหลายๆชิ้นก็มีด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ผมจะรีวิวย้อนหลังนะครับให้ดูเป็นคลิปคอนเทนต์เนาะในอาจจะเป็นสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับถ้าว่างทำนะครับก็จะเป็นตัวเก่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าตัวเก่าจะเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวรีวิวย้อนหลังเผื่อใครเปิดได้ไงนี่อ่ะ200 ruby ครับ ID ที่3ของเราครับอยากได้รองเท้ากับปืนมากนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะแต่ว่าอะไรจะออกก็ออกมาเหอะนะ <laughs> ก็เอาหมดแหละ4 5 6 7นะครับอย่างน้อยครับออก7ดาวก็ยังดีครับ อย่างน้อยเนาะขอ7ดาวก็ยังดีสักชิ้นหนึ่งนะครับออกธนูก็ได้นะครับพอให้ ID นี้เนี่ยมันได้โหดมากยิ่งขึ้นผมบอกเลยถ้า ID นี้ได้ปืนเนี่ยนะครับก็จะกลับเข้าสู่โหมดเดิมก็คือการชนะ ID หลักได้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับมา7ดาวไหม มาเลย7ดาว7ดาวที่ไหนอะ คาถาเวทคริสต์มาสนะครับบางคนบอกว่า เปิดกาชาแล้วได้แต่คาถาข้าวโพดครับนี่ไงคาถาข้าวโพด <laughs> มันคือคาถาเวทมนต์คริสต์มาสนะ เอากระดิ่งเอาไม่ใช่กระดิ่งนาฬิกานาฬิกา6ดาว โอ้ยขอ7โอ้โห โอ้โห เอาว่ะ เฮ้ย ทีเมื่อวานก่อนทีวันเสาร์นี่ไอดีหลักเปิดแทบเป็นแทบตายไม่ออก โอ้บนเลยแล้วไอดี3เนี่ยเก่งมากไอดี3คือโคตรเก่ง โอ้แล้วไม่ได้อันนี้อีกถ้าผมเอาปืนเป็นขายเป็นเอาเป็นของว่องไวอะใส่เล็มครับ เพิ่มคนในการที่ใส่ไก่ทองก็ได้อะไม่รู้ว่ามีไหมใส่เล็มได้โอ้โห เล็มเก่งขึ้นอีกแล้วเล็มผม9ดาวแม็กด้วยอ๋อ ขอบคุณแต่แบบ ยังไงอะ คือ ID หลักอะ คือ ID หลักอะ ไม่ได้อะอันนี้เปิดแค่200นะ <laughs> ทุกคน ID หลักทำไม ID หลักเราเปิดไม่ได้แบบนี้บ้างเศร้า เศร้าเลย ผมมีสายว่องไวอยู่ก็คือมีเล็มอยู่เล็มมี buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ปะ เล็มไม่มี buff ความเร็วในการเคลื่อนที่แต่เราใส่กับตัวอื่นได้ครับเราไม่ต้องเอาใส่เต็ม max ก็ได้ก็ใส่เป็นบาล็อกอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้โอเค ใส่เป็นบาล็อกอีกตัวหนึ่งเลย ปืนศักดิ์สิทธิ์เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ บาล็อกมันเป็นสายเวท ใส่ให้เล็มมาถูกแล้วครับ เพราะว่าเกียร์นี้นะครับมันเป็นพลังโจมตีกายนะครับมันไม่ใช่โจมตีรวมเนาะมันก็เลยจะต้อง แบบใส่ให้กับตัวที่เป็นพลังโจมตีกายเท่านั้น เรามาลองอัปเกรดกันหน่อยนะครับลองอัปเกรดซิ นี่โอ้โหตกใจเลยเมื่อกี้ได้ยังไงกันดูอาจจะเหมือนแบบไม่ค่อยตกใจเวอร์วังมากเพราะผมเหนื่อยอะ <laughs> เพิ่งทำงานเสร็จนะครับเพิ่งกินข้าวอาบน้ำเสร็จก็คือมาแบบมานั่งอัดคลิปต่อเลยนะครับแล้วเอ้ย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 นี่พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย เกือบเสียเกียร์คริสต์มาสไปแล้วนะครับใครที่อัพอุปกรณ์อยู่นะครับก็ระมัดระวังไว้ด้วยนั่นเองนะครับเราระมัดระวังเนาะระมัดระวังโอ้โห ปืนศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาสครับใครจะไปคิดอะว่า มันจะมาออกไอดีนี้อีกแล้ว ของดีๆเนี่ยมาอยู่ ID นี้หมดเลยครับทุกคน บาวร็อกก็ได้ ตัวสายพลังแสงไอ้ธาตุมืดดีๆก็ได้ เล็มก็ได้โอ้โห คือแบบทำไมมันมาออก ID นี้หมดเนี่ย ID 3เราดวงดีมากนะเนี่ยนี่เป็นสายฟรีทำได้ขนาดนี้ นะครับโอ้โหคือผมว่าสายฟรีที่ดูอยู่ตอนนี้คือแบบอิจฉาตาร้อนละ <laughs> หรือว่า ID 4ผมมันแบบมันดูดดวง ID อื่นไปหมดแล้วนะครับ ID 2ผมเนี่ยยิ่งหนักใหญ่เลยนะครับ ID หลักพอยังพอเปิดได้บ้างในบางอีเวนต์แต่ ID 3นี่คือแบบไม่ใช่ ID 2นี่คือแบบโอ้โห เกลือมาก ID 3ไอ ID 2นะครับเราก็พูดผิดไปเรื่อยเลย แล้วก็มาข้ามขีดจำกัดอ้าว <laughs> ไม่พอ เอาไม่เป็นไรแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพิ่มเป็นพลังโจมตีกายอีกนิดนึงแล้วกัน ใส่เป็นพลังโจมตีกายแหละเล็มจะได้แบบตีแรงกว่านี้เนาะ โอเค โห ID นี้โคตรเกิดว่ะ เกิดแบบเกิดเลยอ่ะ เราจะหาพลังโจมตีกายให้น้องหรือพลังชีวิตก็ได้อะ ระยะโจมตีปกติเล็มก็เยียนกายอยู่แล้วใช้ skill เอาเริ่มวนแล้วเอาวนแล้วเอา เอ้ย เอาพลังชีวิตก็ยังดีอะอย่างน้อย ว่าแต่ว่าใส่พลังโจมตีกายดีกว่าไหม ให้น้องตีแรงขึ้นหรือปล่อยตัวเร็วก็ได้อะเอ้ยพลังโจมตีกายได้อยู่ เดี๋ยวดู option นิดนึงนะครับว่ามี ระยะเวลาการสร้าง Ranger ด้วยนะครับตอนนี้เล็มผมกี่วิแล้วเนี่ย เล็มผม3 2โอ้โหจะ1วิอยู่แล้วจะ1วิอยู่แล้วเป็นพลังโจมตีกายนี่แหละนะครับน้องจะได้ดูดีขึ้นโอ้โหอิจฉาวะ ID 3คือแบบ ID 3ทำไมมันดวงดีขนาดนี้ได้ปืนมาอันหนึ่งนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบไปเปิดกันใน ID ที่4 ID สุดท้ายเลยแล้วครับเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนนะครับเพราะว่าตู้ตอนนี้มันใกล้จะหมดเวลาแล้วเนาะ หลังจากที่เปิด ID 2 ไปแล้วแล้วก็ดวงโคตรจะดีไปแล้วเดี๋ยวมาดู ID 3 กันต่อเอ้ย ID 4 กันต่อว่า ID 4 ของเราเนี่ยจะเกิดไหมนะครับ ID ของ ID 4 ผมเนี่ยนะครับเริ่มต้นด้วยธงโตมันนะครับเริ่มต้นด้วยธงโตมันเนาะตั้งแต่อีเวนต์โตเกียวรีเวนเจอร์แล้วก็ได้เมกุมินมาตัวหนึ่งนะครับมาดูซิว่าเราจะได้เกียร์ดีๆเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับเมื่อกี้ยกเลิกกี่ครั้งนะ7ครั้งใช่ไหมเอ้ยไม่โหลดไม่โหลดมา 1 2โอ้ยหมุนหมุน3 4 5 6 7คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีเพิ่มโอกาสมาอีกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีอยู่ก็เปิดนะครับให้มันแบบหมดไปก่อนเนาะ ข้อความ ใครส่งคะแนน F เข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ขยันส่งคะแนน F มาให้ ID หลักผมทุกวันนะครับก็ได้ใช้เปิดกระป๋องนะครับ <laughs> โอเค ID ที่4นะครับขอปืนสักอันหนึ่งมา เฮ้ยเดี๋ยว 3อันแล้วแต่ทำไมเกียร์คิดว่ายังไม่ออกวะ ปกติเกียร์คิดว่าที่จะออกอันที่แรกอันแรกหรืออันที่2ทำไมอันนี้มัน3อันแล้วเงียบๆ8โอ้ยเฮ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 ้ยมึงจะไปออกอันสุดท้ายอันเดียวไม่ขออภัย <laughs> เมื่อกี้พูดคำหยาบไปคือจะออกอันสุดท้ายไม่ได้นะ คือจะออกอันสุดท้ายไม่ได้นะ ต้องออกแล้ว เฮ้ย ออกอันสุดท้ายจริงว่ะ แล้วก็เป็น5ดาวเชื่อไหม โอ้โห เป็น6ดาว โอ้ไอดีนี้อย่างน้อยได้กระดิ่งมาเพิ่มเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ซิ อารมณ์ดีแล้วตอนนี้ครับ อย่างน้อยก็ให้มันเปิดได้1อันก็ยังดีนะครับใครที่เล่น ID เดียวครับ เล่น ID เดียวแล้วมันแบบมันเกลือ แล้วมันแบบโอ้โห เปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เติมเท่าไหร่ก็เกลือเงี้ยนะครับ เราก็แนะนำใช้วิธีของผมก็ได้ครับ ก็คือเล่น CID เลยนะครับ เล่นหลายๆ ID เนาะ เวลาเปิดกาชาพร้อมๆกันเนี่ยหลายๆ ID เนี่ย ถ้ามันเปิดได้สัก ID หนึ่งเนี่ย มันก็ยังพอแบบฮิวใจตัวเอง ยังพอแบบเป็นกำลังใจให้ตัวเองได้ แต่ถ้าเราเล่นแค่ ID หรือ2 ID เนี่ยนะครับ ถ้า ID หลักเปิดไม่ได้ ID รองก็เปิดไม่ได้ แล้วก็คือจะเลิกเล่นอย่างเดียวเลย อย่างผมเนี่ยมี4 ID นะครับ ID หลักเปิดได้เนี่ย ID รองๆก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าโชคดีแหละนะครับ เพราะคือเหมือนกับได้แล้วเนาะ อย่างเงี้ย ID หลักผมเปิดไม่ได้ ผมก็มาเปิดได้ ID รองๆผมนะครับ ผมก็อย่างน้อยก็แบบเฮ้ยเราเปิดได้นะครับ ถึงจะเป็น ID อื่นก็ตาม นี่แต่ก็ยังเป็น ID ของเราอยู่ อัพเกียร์เลยนะครับ อัพเกียร์เลย นี่ ID นี้ก็ได้กระดิ่งมา1อัน ก็โชคดีหน่อยนะครับผม ส่วน ID หลักนะครับ เดี๋ยวโหจะอัดคลิปทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวน่าจะลงแบบเป็นคลิปแยกนะครับ ID หลักเนาะ คลิปแยก คลิปแยกนะครับ หรืออาจจะแบบไม่อัดก็ได้ เพราะว่า ID นี้ก็ลงไปแล้วนะครับ ทั้ง3 ID เนาะ รอบนี้ลงก็ลงไปหมดแล้ว ใส่ให้กับตัวไหนดี ID ที่ 4 ของเรา เมกุมินเราใส่อะไรอยู่ ใส่เหล้าลงเตรียม โห โอ้มันก็มีตัวใส่น้อยด้วยอะสิ แจ็คไหม แจ็ค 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 ไม่เอาแจ็ค เอาแจ็คแล้วกัน เออ แจ็ค แจ็ค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาเมกุดีกว่า เมกุดีกว่า เมกุเรา damage แรงอย่างเดียวเลย แต่ว่าหลบ skill เราเหลือน้อยมาก เราเอาออกไปก่อน นี่ เอาเมกุมิน ดูโฆษณาหน่อยนึงนะครับ เราต้องพูดเสียงดังครับ เพราะว่าบางคนถามว่า เฮ้ยพี่ดูโฆษณาในไลฟ์แล้วทำไมพี่ไม่ติดลิขสิทธิ์ครับ เพราะว่าผมเสียงดังกว่าครับ ปกติแล้ว AI ของ YouTube เนี่ยมันจะจับเสียงนะครับที่ไม่เกินประมาณกี่เดซิเบลนี่แหละนะครับ ถ้าผมพูดดังกว่าเสียงเพลงเนี่ยนะครับ AI มันจะจับไม่ได้ แล้วพอ AI มันจับเสียงเพลงไม่ได้เนี่ย คลิปผมหรือ stream ผมเนี่ยมันก็จะไม่โดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ เผื่อใครเป็นแบบ creator YouTuber เหมือนกันนะครับ ที่เจอปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ตอนดูโฆษณานะครับ ก็ลองทำเหมือนผมก็ได้เนี่ยเห็นไหมผมก็นั่งพูดตลอดจนวิดีโอมันจะจบเนี่ยเห็นไหม มันก็จะไม่ติดลิขสิทธิ์แหละนั่นเอง ใส่กระดิ่งไว้1อันลดแร่ 22% มีใช้ skill ด้วย ช่องกลางเป็นลดแร่โอเค ดีขึ้นดีขึ้น อ่ะ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปิดกาชาเกียร์นะครับ เพื่อโอกาสครั้งแรกนะครับ ก็หวังว่ามันจะมีครั้งที่2แล้วกันเนาะ อยากให้แบบเพิ่มโอกาสครั้งที่2วันที่ 27 ถึงวันที่ 30 อย่างเงี้ย เพิ่มโอกาส 3 วันสุดท้าย แต่แบบเอาปืนมาเพิ่มโอกาสเลยแบบแยกเลย ตู้ปืน ตู้แหวน ตู้รองเท้าเงี้ย คือแบบมาแยกเดี่ยวเลย อยากให้มันมีแบบนั้นมากนะครับ ก็หวังว่า GM จะใจดีแล้วกันนะครับ ถ้าเพิ่มโอกาสแค่รอบเดียวเนี่ยผมบอกเลย <laughs> ค่อนข้างที่จะใจร้ายมากนั่นเองนะครับ ผมใส่คลิปหน้าเขาจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม